ทั้งปลาทั้งเหี้ยเลย <laughs> โอ้ยน้ำมอสโดนแล้วนุ่น ไหน
หาริมฝั่ง
ใช่ที่ไหนอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมต๊ะตีแหลกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ออกมาหาหมายริมคลองครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นแล้ว ในคลองมันน้ำลดด้วย ผมก็เลยว่าจะลองออกมาตีดูว่ามันจะมีตัวกัดไหม เสียงผมอาจจะอู้อี้นะครับ พอดีเป็นหวัด นิดหน่อย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าซีซั่นนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาตามกัน และเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ เป็น นี่ครับ อันนี้น่าจะพิลึกกึกกือนะครับ ของค่าย 3D หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ชุดลอกชุดคันก็จะเป็นคันเดิมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาตามผลงานกันดีกว่า เผื่อจะมีผลงาน ปลาช่อนริมคลองบ้าง action เป็นแบบสายมาเลยนะครับ สายแบบกบไม้เลยครับเหยื่อ นะครับ ตีเรียบๆคลองมาเลย โอ้ยน้ำมอสโดนแล้วนุ่น โอ้ได้แล้ว เดี๋ยวผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะครับคลิปนี้ดี เป็นหวัดเสียงมันอู้อี้ครับ โอ้ตัวใหญ่ด้วยเว้ย
กัดแล้วกัดเตะไปสองที กัดเตะ ทีนึง ตีไม่กัดกระดี่เหล็กดำเลยพี่
กระดีเหล็กกินเลยเหรอ
เนี่ย พี่
เออ
มันเป็นไอ้นี่มันเข้าเป็นล็อกอะ
สองอันเลยเหรอ ไหน โอ้โหกันอ๋อมันเป็นสามเงี่ยงนี่หว่า
ใช่นี่ครึ่งโลถึงไหม
ถึง ได้อะสิ
กัด
4 ขีด5 ขีดอะ
ที่แรกมันกัดลูกปลาพอมันปึกทีสอง เข้าพาเข้าใต้น้ำไหลอ่ะ
อ๋อไหนดูป้าหน่อยดิ
นี
อื่ มโดนกระดี่อันนี้ไปกระดี่ไก่ชนใช่ไหม
ไก่ชน
ของจริง สายใหญ่ด้วย ไปตามต่อมุตาสวยตาสีเขียวเลยปลา เดี๋ยววันนี้มาตกปลาแข่งกันดีกว่าใครจะได้เยอะกว่ากัน ว่าไง รับคำท้าหรือเปล่า
จัดมา
นะ นี่เดี๋ยวใช้เป็นนี่ผมใช้เป็น V6 มอสใช้เป็นกระดี่เหล็ก จะใช้เหยื่ออะไรก็ได้
โอเค
เดี๋ยวดูฝีมือใครมันจะดีกว่ากัน แย่งอะ ขึ้นฝั่งไปเลยเป็นไงเนียนๆ
ข้างหน้าพี่
เรียบร้อยครับตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอ้ยเราดิเอาดูได้แล้ว
ไปลง
นี่ขึ้นจริง
ไหน
หาริมฝั่ง
ใช่ที่ไหนอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ย ใช่จริงว่ะ <laughs> วัดกระโดดเลยอ่ะ
บอกแล้วขึ้นจีบ บอกแล้วพี่ขึ้นจีบจริงไหม
เออ
เบียมีอย่างเงี้ยหลายตัวเลย
วัดปากจีกเลยมั้งน่ะ <laughs>
มันน่าขึ้นจีบกันอะ
ตาดีจังวะ
มันจะขึ้นจีบมันดันจิ๊บ
ครับ
นี่ไง
อุ้ย เฮ้ย ธรรมดาที่ไหนวะตัวเดิมปะเนี่ย
ไม่รู้
ดูแผลดิ
เอาริมๆก่อนพี่เดี๋ยวจะหล่นน้ำ
เฮ้ย โอ้โหที่เดียวสองตัวเลยอะ นี่2-0แล้วเด้ ไม่ยอมหรอก
ใช่ไหมตัวเดิมไหม
มีรอยแผลปะล่ะ
ถ้าเมื่อกี้ไม่หลุดไปก็3-0นั้นนะครับทุกคน
อืม
ไม่อยากจะขิง
ต่อให้ ต่อให้ ใครดู อืม แย่งแย่ง
มาคู่เลยพี่
มาดิ
อุ้ย นึกว่าโดน ตัวจิบพี่อุ้ย
ติดไม้เปล่า
มาจิบแค่ถึงแล้วก็ไม่รู้ แต่หนูอะมาแบบวิบวับพี่ ไปแข่งกันไก่ชนกับไก่นี่อะไรอะจะเต็ม
จัดเต็ม
นี่
ติดไม้ติดไม้ ใช่เปล่า
สวยด้วย
เอาแล้ว น้องหมอบอกบ่อเจอบ่อครับ บ่อเขา ไม่รู้บ่อเขาเขาห่วงไหมอ่ะ หมายไม่เห็นสวยเลย
ใหญ่กว่า ไม่โดน
เฮ้ยใครพูดอะไรวะ อุ้ยกัดเลยครับ เด็ดจริงครับ ไม้เดียวเอาเลย อุ้ย ตามมาถึงนี่เลยมอส ตามมาถึงนี่เลย
ไอ้ตัวที่แขนใช่ปะ
ฮะ
ไอ้ที่ตัวชอบแขนซ้ายไปล่ะ หน้าขาวๆอ่ะ
<laughs> ไม่รู้หน้าขาวด้วยไง
มีตัวหนึ่งตัวแขนซ้ายหน้าขาวๆ กัดทีนึงจากที่ตามมา
นี่มันตามมาดูแต่มันไม่กัด
ใช่มันตามมาแล้วมันตามมากับปลาหมอตัวหนึ่ง
มากับเพื่อนมัน
แล้วก็กัด
นะเขาคงไม่ได้ห้ามหรอกมั้งครับเนี่ยเขาเปิดรั้วไว้ด้วยต้อนรับ อ้าวดูครับสภาพหมายสวยมากเลย แต่ว่ามันเจอเย็นแล้วนะเวลามีน้อยมาก อุ้ย ทั้งปลาทั้งเหี้ยเลย <laughs> เหี้ยจะกินเบ็ด โอ้ท้องร้อง
ไอ้ยี่สำงานผมไม่ตกต่อ ไม่ <laughs> ตกต่อ กัดมันอ่ะ เขียดอะโดนแน่พี่ เช้าอ่ะ
ผลงานวันนี้
นี่
แพ้ราบคาบเลยผม มาใกล้ๆมาดู
กัดนะพี่
เอามันโอ้โหกัน
นี่ครับปลากัด
นะครับ ได้มา 3-4 ตัว 3 ตัว
ตัวเมื่อกี้ยังตีอยู่เดี๋ยวเข้าไปตี
เดี๋ยววันนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่รับชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>